สวัสดีครับพ่อแก่นครับ
สวัสดีครับพ่อแก่นครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเป็นจะได้งวดวันหนึ่ง18บ่ต้องกลับเฮามาคักแน่แท้
อ่า
18ไม่ต้องกลับโชว์ DNA นะโชว์หลักฐานจักหน่อย
อ่า18บ่ต้องกลับเลยว่างั้น
18บ่ต้องกลับเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออคิดแต่ว่าวงให้บ่ถือซื่อๆเออ
วงไห้บ่ถึกแต่ว่ามันก็เลขบ่หลายเนาะมันมีเลขหาหางนึงก็น่าสนใจ
เออเรียกบ่หลายตัวแม่นแม่นมีหาหางหนึงเด้
จับทางที่คือ8นี่โอเคแล้วนะ
แม่นแม่น
เนาะ
คือความว่าได้เป็นหลักหน่วยแล้วก็คือเจ้าตัวเขาประกอบมันก็มีจังซี่
เออ แม่น
ก็แต่ว่าจับทางมันถือแล้วก็ คิดว่า มันคงจะมีโอกาสได้
ครับผม
เออถ้าหากจับทางถือแล้ว
ครับ
ขอแต่ว่าบ่พลาดหลักของมัน
บ่พลาดหลักของมันตีซึ่งงวด วันที่16นี่ก็เฮ็ดไว้แล้วบ่พอ
เฮ็ดไว้แล้วเฮ็ดไว้แล้วเออ
เฮ็ดไว้แล้วเนาะ อย่าลืมเบอร์โทรให้ FC นำเด้อถ้าเจ
อ๋อ
FC เพิ่น
อ๋อแม่นแม่น
อยากให้ค่าประกงประกาจังซี่นะ
แม่นอยู่เออ
ค่าหมึก ปากกาค่าหมึกหยังจังซี่นะถ้าเทียผู้มีโชคมีชัยนำเฮา
เออเออ แม่นแม่นแม่นก็ดีไปเนาะ
ครับผม
เออหาเที่ยเพิ่นมีบุญวาสนาพาเพิ่น เออถือ ถ้าเพิ่นอยากมีน้ำใจ
ครับผม
เออซอย
อาเจียเพิ่น
เออ
โทรมากะให้โทรหาพ่อแก่นโลดจังซี่นะความหมายจังโทรมาหาผมนี่ก็สิได้มาขอเบอร์นำผมขอเบอร์พ่อแก่นคือเก่า
อืมอืมแม่น แม่น เออ แม่น
ให้เพิ่นโทรตรงกับพ่อแก่นโลด
เออเออ
กะเทียลางเทียว่าพ่อแก่นมักตัวใดฝันจังไดจังซี่เขาเจ้าอยากโทรถามสินะพ่อ
อืม แม่นแม่น
ก็ให้ชัดเจนโลดจังซี่นะ
โอ้ว่าหันฝันว่าแปดนี่ยังคักเด้ยังมั่นใจว่าแปด
งวดบางนึงนี่
แม่นแม่นเลยมั่นใจว่าแปดนี่100%เลยล่ะเอองวดมือสิออกเด้นี่
มาเที่ยละวันต่อไป
แม่นแม่นมาแท้แต่ว่าผิดแต่ว่ากาวงไปมันวงไปก่อนละเด้เดี๋ยวนี้
ครับ
เออมันเลยบ่ได้วงรอบสุดท้ายก็เลยว่าเออเอาบ่เป็นหยังก็มีอยู่ในหันอยู่ก็ว่า
<laughs> เพราะว่าเป็นหยังก็มีอยู่ในหันละ กะ
อืม
ความหมาย
มั่นใจว่าแปดยังคักแล้ว
ครับ เปลี่ยนชั้น
เออเออ
เอากระดาษเขียนตัวมันเนาะ
เออ
กระดาษให้พ่อเขียนเขียนรถตัว
แต่ว่า ซีนี่คิดว่าบ่มาอยู่แล้วล่ะเออหลักซีนี่บ่เข้าอยู่แล้วงวดนี้ก็บ่มีงวดนี้ก็บ่
จังว่าผมเบิ่งแล้วโอ้หลักสี่นี่ผมก็ว่าโอ้บ่น่าสิมา
หลักซีบ่มี บ่น่ามาก็มั่นใจตัวพี่ละมั่นใจ
ก็เลยมาเน้นทั้งปีละทั้ง 18หลายค่ายหลายหยังเขาเจ้าก็ตัดซี่ออกเนาะ
อืม อืมแม่น เออเออนั่นล่ะเขาเจ้าก็ว่าซีมันบ่มา
ครับ
มาบ่ได้
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง ซีบ่มาก็บ่เอาเอาแปดเพราะว่าแปดมั่นใจที่สุดว่าเป็นหลักหน่วย
ครับเอาเขียนรถเด้อพอเด้อบัดนี้เด้อเอา
อ๋อ งวดประจำวันที่16เมษายนเนาะ
ครับ 16
วันที่16
งวดวันที่16 เมษายนนี่แหละ
เออ เมษายน เมษายน16เมษายน25 65
ครับ
วันที่16เมษายน2565เอาให้3ตัวไปเป็นบนไว้ก่อนเนาะ
ครับผม
3ตัว3ตัว
มีฮอด3ตัวบางวันนี่
แม่นให้3ตัวก่อน
ปาดโตมันธรรมดาตรงวัน
3ตัว
ครับผม
จะซับอยู่ในนี่แหละ
ซับไปซับมาอยู่นี่แหละติ
สาม แม่น3ตัวซับอยู่ในนี่ แล้ว งวดนี้ได้5เป็นหลักสิบเด้อ
วันนี้ได้หาเป็นหลักสิบ
5เป็นหลักสิบ5เจ้าใดสิมาเข้ากันหรือบ่เข้ากะแต่ของไผของมัน
สูตรไผสูตรมันเนาะ
สูตรไผสูตรมัน5เป็นหลักสิบ
บ่ได้เลียนแบบไผมาพ่อ
บ่เรียนของไผ บ่ได้เรียนของไผเอาของตัวเอง
แต่ว่าก็ถือว่าบ่ธรรมดาเด้จะเข้าต่อกันมาหลุดก็บ่หลุดเกินงวด
แม่นนะ
งวดนี้ละงวดหลุดงวดนึงวันต่อไปยังหลุดหลายนะ
ครับ
ก็เข้าโค้งมาคือเก่า
มานี่ ได้หลักหน่วยคือ2เด้อ
จังซั่นล่ะ แต่ว่า FC หลายคนโทรมาโอ้ยตามพ่อแก่นอีกแน่ผลว่า
2 2ได้2 2ได้2หลักหน่วยคือ2แล้ว ถ้าเพิ่นมาด้วยกันเพิ่นก็จะมาหา2เม็ดเดียวคือจังที่เฮ็ดไว้เนาะ
ครับ
นี่มันจะไปจังซี่
กันมาน้ำกันก็คือจับคู่ชนเลยก็คือ 52
จับคู่ส้นคือหา2วงกลมให้เลยนี่คือเป็นตัวเด่น
ครับ
นี่คือเป็นตัวเด่น
เด่น 5กับ2
แม่น วิ่ง2เป็นหลักหน่วย
ก็จับคู่ชนก็คือ52
แล้วบัดนี้ถ้าเพิ่นบ่มานำกันถ้าเพิ่นบ่มาคู่กันนี่ก็คือเพิ่นจะจับคู่เป็นตัวอื่นก็คือ58
58
57
57
แล้วก็53
ครับ
บ่56นะ56ก่อน
56
56 53
53นะ
แล้วก็51 บ่ 50
แล้วก็ 50
50
นะ เบิ่งตามนี้เด้อ FC เด้อ
เด้อของตัวนี้เด้อ เบิ่งตามนี้เด้อถ้าจะไปลอง ถ้าจะลองดูตามนี้ แล้ว ตัวนี้ก็ต้องมา82 72 62
อืม
32 แล้วก็02
02 นั่น
นี่เพิ่นจะมาของเพิ่นจังซี่
พันมามั่งสิ
มาจังซี่ แล้วในขณะนี้คือช่วงต้นงวดอยู่เนาะ
ครับ
ครับ
ช่วงต้นงวดอยู่นี่ ว่าสอบตัวใดก็คือเป็นสอบตัวเก่งหั่นละตัวที่เก่งออกมาแต่มันบ่มานำกันดอก
ครับผม
บ่มานำกันถ้ามานำกันจะเป็น52เม็ดเดียวเลย
ครับผมเคยเปลี่ยนบ่เคยเปลี่ยนในมาน้ำกันบ่
มานำกันมันเคยมาแต่2
เลขจังซี่
5
โอ
คัน้ได้5กับ2นี่มันสิมา2 5 แม่นแม่น
มา 2552 บ่มา โอ้กลับทันที
มันจะกลับทันที มันมานำกันแต่มันสิมากลับคือเป็นตัวนี้
โอ้ นี่บ่สาเหตุที่มี952แล้วเก้าเอามาแต่ใส่พอ
เก้านี่เอาไว้เป็นหลักร้อย
เก้าไว้เป็นหลักร้อยมาแต่ใส่หลักร้อยหรือมีสูตรหลักร้อยมาใส่
มันมีสูตรหลักร้อยคือหลักร้อยมันได้8กับ9เลยเอาเก้า
โอ้เปลี่ยนครับ
หลักร้อยเลยเอามาใส่2 5เพราะว่ามันได้เด่น5กับ2เลย
ครับผม
เด่น5กับ2ปุ๊บนี่คันมันมานำกันมันสิมา2 5ทันที
โอ้
มันสิมาสั่น
ก็เลย เมียนไว้ว่า925เนาะ
แม่นแม่น
อืม
งวดนั้นก็ได้งวดนั้นได้5กับ 2ก็บอกว่าเด่น5เด่น2มันมาออก925บนงวดเดิม้นะแต่งวดตะกี้นะ
ครับ โอ ครับ
มันเคยมาเลยว่าเอ้ยมันมาแล้วมันมาเอา มันมาคู
มันมีโอกาสมาอีกดินี่ติ
เอานี่ แม่นคันได้จังซี่มันมีโอกาสมาแต่ว่าถ้าหากว่ามันบ่มานี่งวดนี้ มั่นใจตัวใดเนี่ย
ครับ
ในระยะนี้เนาะ
ครับ
ในระยะนี้จะมั่นใจ มันจะมี57คือช่วงระยะนี้คือบ้านฝัน
ครับ
ความมักในงวดนี้57แล้วก็50
ครับผมอันนี้คือ
คือความมั่นใจในช่วงนี้
ความมั่นใจในช่วงนี้
แม่น
เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปมา มาที่มีฝันมาประกอบหรือจังไรในกรณีสิมั่นใจตัวใดสิเน้นย้ำอีกที่หนึ่งเนาะ
นั่น นั่นละนั่นละนั่นละสิย้ำอีกทีนึง
เสียไปเสี่ยงอีกแมันบ่พ่อ
มันต้องเฮ็ดแล้วจังซี่เฮาก็ต้องมีโอกาสหนึ่งเสี่ยง
ครับ
ซะก่อน ย้ำมึงซะก่อนว่า
ครับ
มันสิเป็นไดแล้วบัดนี้ตัวนี้มักตัวใด มัก72
72
มัก72มัก72ข้างนี้มัก72แล้วก็
ครับ
82มักสองตัวด้านนี้
ด้านนี้ที่
ในระยะนี้แม่น
มัก72กับ82
แม่น มัก 72กับ 82เป็นตัวเน้นด้านนี้ก็คือ50กับ57
เป็นตัวเน้น อืม ครับ
คือช่วงในระยะนี้มันก็ยังต้นงวดเนาะ
ครับผม
นี่ก็คืองวดเทศไว้ให้ละมันต้นงวดแล้ว ก็เลยบอกว่า ถ้าหากว่าไปปลายมาจะรอเบิ่งความฝันเติมอีก
ครับผม
มันจะเป็นจังไดนั่น
โอ้แต่ว่าคันได้ฝันนี่คักอยู่ที่พอแก่นคันได้ฝันเนาะ
แม่น คันได้ฝันนี่ว่ามัน
คันได้ฝันนี่จังหวัดวังนึงนี่แหล้วฝันย่ำแปดนะเนาะ
คักเนาะ แม่นฝันยามเป็ด
ฝันย่ำแปดนี่ว่ามันแปดมากครับแต่ว่าแต่นี่มานี่ก็ยังบ่ฝันยัง
บ่ฝัน ยังบ่ฝัน
ครับ
พ่อมักฟังใดเป็นบนเป็นล่าง
ตัวนี้นี่เป็นล่างเด้
ทั้งนี้เป็นลาง
อนี่เป็นล่าง
ทั้งสองเป็นลางเนาะ
จะได้บอกให้ว่าเป็นล่างเด้อด้านนี้เด้อ
ครับ แต่ว่ากับบ่ตายตัวดอก
ล่าง ว่าก็บ่ตายตัวมันก็ของบ่มีหักคือว่าเนาะ
ครับ
ครับครับ
ฮะ ไผ
ครับ
มันคือว่าหันก็ว่าเป็นล่างเด้
ครับ
แต่กลับมาเป็นบนนี่มันก็เอาแน่บ่ได้เนาะมันก็ของบ่ยากแต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไว้ตามสูตรเฮาเคยว่ามันเคยเป็นล่าง
เอาแน่บ่ได้ แนวทาง ครับ
ครับ
มันส่วนมากมันสิเป็นล่างหลายกว่าบนโดนๆมันสิร้อนขึ้นเทื่อนึงขึ้นไปบน
ครับ เนี่ยมันมาเป็นบนที่
มันมาเป็นบน
แต่งวดสิมาก็คิดว่าสิเข้าอีกอยู่นี่เลขถึกตาอยู่ดิพ่อ
ว่ามีตัวถืออยู่บ่
ครับ มีตัวถึกตาแล้วเดี๋ยว
เอาแนมไว้ว่า
คือว่าสิถึก
มักตัวใดชอบตัวใดคือว่าหั่น FC คนจันโทรมาช่วงสุดท้ายพอดี
ครับ
ครับ
ก็เลยบอกว่าพ่อมั่นใจตัวใดอยู่ในนี่ก็บอกไปแค่หาตรงนี้บ่ได้บอกสี่หลักสี่บอกเลยดิ
ครับผม ครับ
เอาแค่ว่า18 38 58 68 78เท่านี้
ครับผม
ครับ
แล้วบันเลยว่าพ่อมั่นใจตัวใดท่าน มั่นใจ38แล้วบันกับ58แต่เก่าตาเคยมั่นใจแต่ว่าฝันนี่ว่า8จังล่ะว่าซั่นแล้ว18ดีหรือบ่วงบ่ว่าซั่นเอาขันมักมันทื่นเลยก็เลยว่าซี่นะ FC คนจันโทรมาเนาะ แต่ว่าเขาจะบ่มาหรอกเขาจะโทรมา
ครับ
ว่า
ถ้าเฮามัก18เน้นเล่นเลยก็เลยว่าพอมันมีอยู่หันอยู่แล้วก็เลยบอกว่าสินะ
ครับ
ครับ
ครับผมครับ
เพราะว่าคิดว่า8มันยังอยู่แล้วคันมัก18มันเข้ากันพอดีนำเลยก็เลยบอกอย่างนี้
ครับผม
แต่กับบ่เห็นโทรมาส่วนมากสิโทรมาตอน
เดี๋ยวเพิ่นสิโทรมาดอกเดี๋ยวขออนุญาตลงเบอร์โทรให้เพิ่นอยู่ดอกคลิปนี่
บ่เอา เบอร์โทรเนาะ
ฮะ
ห้วยวักหนึ่งนี่ห้วยกระดึก28แล้วมัก28เนาะ
ว่ามักคักเลย
มาเกิดว่าเลขพ่อแก่นมันสิมาอยู่ว่า18ว่าซั่นก็เลยมากัน18ไว้เก็บบ่ได้ทุนคืน
เอาเบอร์โทรใส่นี่เนาะ ว่า
ครับ อันนี้ก็ให้ค่าประกงปากกาพ่อแก่นจังหน่อยจังกัน
0 เบอร์โทร
อันนี้เด้อพ่อเด้ออันนี้ เก็บบ่ได้ก็เก็บบ่ได้ทุนครับผมอันนี้
ว่าโอ้เอาขอบคุณหลายๆสาธุไอ้คำคุณหนุนทรง
ซ อยค่าปากกงปากกา
ให้ร่ำรวยมั่งมีต่อไปคิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนา
ครับ
หาเงินก็ให้ได้เงินหาทองก็ให้ได้ทอง ไปไสมาไสก็อย่าให้มีแนวสิ่งชั่วร้ายเข้ามากวมกันให้หนีไกลๆให้มีแต่ความสุขความหมานความร่ำความรวยมั่งมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าป่าอย่าได้ขาดให้เป็นดังน้ำตกตาทางให้ไหลขอดกสู่ทาง สาธุเด้อขอเขียนเวียนให้ไก่ให้ออกนี้จากร่างกาย FC และยูทูบทุกท่าน ให้หนี้ตั้งแต่มือนี้หนีมือละทอหัวแม่มือหนีมืออื่นมือฮื้อหนีมือละทอนิ้วก้อยขันหนีมือเล็กมือน้อยหายจ่อยแม่นบอมีสาธุสา
สาธุ
ธุ
ก็คือสิได้เบิ่งซ้ำกันนะครับ เรียกพ่อแก่นนะครับงวดที่แล้วก็เข้า18งวดนี้ก็ตามกันต่อนะครับเด้อ ก็ครับขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับหวังว่าสิบ่พลาดคลิปไปไว้ต่อไป ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องนะครับเด้อ ครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงก่อนครับ เอาไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ